กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับรายการคนเล่าเรื่อง และ EP นี้ผมจะพาคุณไปสัมภาษณ์นักศึกษา ที่ได้นำวิชาชีพที่เรียนมาไปประกอบอาชีพระหว่างเรียนนะครับ
สวัสดีครับผมวัชรินทร์แก้วจำรัดนะครับเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์ของราชภัฏนครศรีธรรมราชครับตอนนี้ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นช่างภาพอิสระของ สายงาน wedding แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆครับ เมื่อเห็นช่องทางในการหารายได้พิเศษนะครับก็เริ่มไปเรียนรู้ หาความรู้เพิ่มเติมจากพวกช่องทาง YouTube แล้วก็จากช่างภาพอิสระที่เป็นมืออาชีพทั่วๆไปครับ ผมเริ่มรับงานที่ได้เป็นรายได้นะครับตั้งแต่ตอน ประมาณ3 ปี 3 ปีกว่าๆที่แล้วก็ตอน มัธยม 6 ครับ ส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะเป็น งานสาย wedding แล้วก็เป็นพรีเวดดิ้ง ส่วนอีเวนต์เนี่ยก็เป็นงาน เสริมทั่วไปครับ ถ้าพูดถึงกล้องแล้วก็เลนส์นะครับ ตัวแรกที่ผมเคยใช้ก็เป็นฝั่ง Canon เป็นเจ้า Canon 700D นะครับราคาประมาณ10,000 กว่าบาทกับเลนส์ fix ที่ติดมากับตัวกล้องเลยครับ ปัจจุบันนี้ก็ใช้ Canon 5D Mark IV ครับกับชุดเลนส์พวก เลนส์วายเลนส์ fix ต่างๆครับ อุปกรณ์อื่นๆก็แล้วแต่สายงานนะครับถ้าเป็นการรับงานของงานสาย wedding นะครับก็จะมีพวก ไฟหน้า backdrop ไฟต่างๆในพิธีครับแล้วก็ ขาตั้งกล้องอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมหลักๆนะครับส่วนงานพรีเวดดิ้งก็จะเพิ่มพวกแฟลช ตัวใหญ่ๆแล้วก็ พวก softbox ในงาน พรีเวดดิ้งนะครับ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ส่วนงานอีเวนต์ก็จะเพิ่มพวกไฟ LED หรือแฟลชติดหัวกล้องนะครับ โปรแกรมที่ใช้หลักๆก็จะเป็นพวก Photoshop แล้วก็ Lightroom ครับ